คิดกำไรขาดทุนไร่อ้อยยั่งยืน นี่คือวิธีพิสูจน์ฝันของลุงหวาน ที่ต้องเอาตัวเลขจากสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพ มาคิดกำไรขาดทุน เมื่อบวกลบตัวเลขแล้ว ลุงหวานจะได้เป็นเศรษฐีรากหญ้าหรือไม่ ต้องตามไปดูกันแล้วแหละค่ะ หนึ่งรอบการผลิตไร่อ้อย 80 ไร่ของลุงหวาน มีต้นทุนค่าใช้จ่ายรวม 594,620 บาท ปัจจัยการผลิตทั้งปุ๋ย ยา พืชพันธุ์ไม่เหลือเลย เพราะลุงหวานแกวางแผนมาดี เมื่อมาดูกันที่รายได้ ลุงหวานขายผลผลิตอ้อย แบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือ ส่วนที่ 1 ขายอ้อยไปได้เงินมา 75,000 บาท ส่วนที่ 2 ขายอ้อยตามโควตาที่ได้รับจากโรงงานรับซื้อ ได้ราคาดี เพราะความหวานได้มาตรฐาน จึงขายได้ตันละ 1,000 กว่าบาท รวมเป็นเงิน 835,200 บาท รวมรายได้เป็น 910,200 บาท พอเห็นตัวเลขแบบนี้แล้ว ลุงหวานก็รีบนำมาหักต้นทุนค่าใช้จ่าย จึงร้องดีใจ ได้กำไรเป็นตัวเลขที่โดนใจ 315,580 บาท ลุงหวานยังสนุกกับตัวเลขต่อ คิดกำไรขาดทุนต่อกิโลกรัม และต่อไร่ เก็บไปเป็นข้อมูลทางบัญชี เอาไว้วางแผนการผลิตในครั้งต่อไป ส่วนปีนี้ขอลุงหวานฝันหวานเป็นเศรษฐีรากหญ้าเถ้าแก่ไร่อ้อย นี่แหละค่ะ ใช้ตัวเลขในบัญชี ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พิชิตความจน